สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอันอีกแล้วนะคะ วันนี้อันอยู่ที่ วี คลินิกเวชกรรมนะคะ วันนี้ครบ สิบสี่ วันตัดไหมแล้วนะคะ เราเข้าไปตัดไหมกันดีกว่าค่ะ แล้วตัดไหมเสร็จเรามาดูกันว่าจมูกอันจะเปลี่ยน
สวัสดีค่ะน้องอันค่ะวันนี้ครบกำหนดตัดไหมสิบสี่วันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ รู้สึกพึงพอใจกับจมูกมากน้อยแค่ไหนคะ
รู้สึกอ่าวันนี้ครบตัดไหม สิบสี่ วันแล้วนะคะ ก็รู้สึกพึงพอใจมากเลยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองมีอ่าจมูกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่เป็นคนที่อ่ามีเนื้อน้อยไม่มีจมูกอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าพึงพอใจมากที่อ่าได้จมูกทรงกับเข้าไว้หน้าของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนที่ทำไปวันสองวันแรกรู้สึกปวดหรือว่าบวมไหมคะ
ไม่นะคะ คือคุณหมอมือเบามากเลยค่ะ คุณหมอทำมือเบามากจนอ่าบวมบวมแค่นิดหน่อยค่ะ บวมแค่วันแรกนะคะ แต่ว่าบวมไม่เยอะนะคะ
ค่ะ
ประคบเย็นมาวันต่อมาที่สองก็หายค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
บวมแค่นิดเดียวค่ะ คุณหมอ มือเบามากเลยค่ะ
รู้สึกเหมือนกัน
ค่ะ วันนี้ก็ตัดไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ข้างหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถมาที่คลินิกเข้ามาที่คลินิกได้เลยนะคะ คลินิกตั้งอยู่ที่ตลาดต้นตาลนะคะ ตึกสีเหลืองฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็อยู่ในเพจก็จะเป็นเพจ วี คลินิกเวชกรรมนะคะ โปรโมชั่นคุณหมอมีมากมายหลายอย่างเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อันก็เอารีวิว ครบ สิบสี่ วันตัดไหมมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ดูแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้อันก็ขอตัวกลับลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ว่าครั้งหน้าจะได้ทำศัลยกรรมตัวไหนต่อนะคะ ค่ะ ตอนนี้บ๊ายบายค่ะ